สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
บิลลี่พัชนนท์ครับ
เบฟธนทัศน์ครับ
เซอร์ไพรส์ปิติกรครับ
เฮงอสวริตครับ
เป็นไงซีดูวันนี้มางานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของ TOM FORD
แอบไปดูมาแล้วแว่นสวย
สวยมากนะของ TOM FORD สวยมากๆมีแว่นหลากหลายคอลเลคชันให้เลือกเลย
อืม
อืม
เหมาะกับหลากหลายสไตล์
ได้ครับ
ใช่
เป็นไงแต่ละคนแต่ละคน
รวมถึงมีหลากหลายสีด้วยอย่างเช่นมีบางรุ่นก็สีเดียวกับสีผมเลยซึ่งสวยมาก
ใช่ครับถือว่าต้องลองต้องมีเป็นของที่ต้องมีครับแว่นสวยจริงครับ
ใช่
อยากให้ทุกคนมาลองกันครับ
ใช่
ให้พี่บิลลี่และกันพี่ใหญ่ฝากหน่อยซิกับคอลเลคชันนี้
ขอฝากคอลเลคชันนี้ด้วยนะครับของ MARCOLIN นะครับผมนะครับกับ TOM FORD นะครับผมซึ่งสวยมากเลยมีหลากหลายให้เลือกมากมายเลยอยากให้ทุกคนมาลองกันแล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆไปฝากทุกคนนะได้ดูกันว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า ครับ
มาอัปเดตหน่อยซิซีหนุ่ม
ยัง
ครับ
เป็นไงบ้างหลังจากจบลางสังหรณ์ไปแล้วมีผลงานอะไรยังไงกัน
ไงครับ
นี่ไงเรากำลังจะมีพวกเราสี่คนกำลังจะมี
บ้าง
fan con
อ่าใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมก็เป็น
อ่า
fan comedy นะครับ
ครับผม
เป็นที่แรกของพวกเรานะคือเล่นแสดงละครเวทีโอ้โหตะกุกตะกักนิดนึงตื่นเต้นเป็นครั้งแรกครับผม
เออ
ครับชื่องานก็คือ Billie Babe นะครับ Fan Com ย่อมาจาก Fan Comedy นะครับ
ใช
อ่า
เป็น่ ครั้งแรกที่คือพวกเราโชว์กันมาเยอะแล้ว
อืม
ร้องเพลง performance มาเยอะแล้วครั้งนี้เลยอยากจะโชว์เป็นแบบว่า musical
ใช่
ใช่ใช่
ละครเวทีเลยเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากได้ครูเอกำกับอีก
ใช
โอ้โหเราเวิร์กช็อปกันไป
่
2-3 ครั้งเนาะ แบบเป็นศาสตร์ใหม่ที่เราไม่เคยทำกันนะแต่ว่าก็อยากให้พี่แฟนคลับได้ดูเหมือนกันว่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพวกเรา
และนี่ถือว่าเป็นแฟนมีตครั้งแรกเลยนะของบิลลี่เบ้บ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช้คำนี้แล้วมีพวกเราเนี่ยร่วมสนุกอยู่ในงานด้วย
อ๋อต้องยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
แน่นอนขาดไม่ได้
แต่ว่าอันนี้มาในธีมอะไรนะ
เรามาตีมนะ
ผู้จัดการกับเลขา
อืม
ใช
เลขาสุด่แซ่บนี
ใช่ไหม เออแล้ว
นะ
่
ของคนมาเป็นอะไร
อันนี้ยังบอก
เขามีนะเขามีนะ
ไม่ได้นี่ใช่ไหมอ๋อ
บอกได้นี่อันนี้เป็น
บอกได้แล้วบอกได้
ได้เหรอ
อันนี้คนนี้เป็นหัวหน้าฮะ
แล้ว
อ่า
หัวหน้า
ได้
แผนกใดแผนกหนึ่ง
หัวหน้าแผนก
แผนกหนึ่ง
ใช่ซึ่งหัวหน้าแผนกไหนไม่สำคัญอยู่ที่ว่ามันทำอะไรมากกว่า
ใช
มาทำอะไรครับคุณมา
่
จะเป็นตัวร้ายที่รักเธออีกหรือเปล่า
ทำอะไร
ไม่เป็นตัวร้ายให้รักเธอวันนี้มาสร้างสีสันเพราะว่า
เขาเป็นคนดีมาตลอด เขาเป็นคนดีมาตลอด
เราประกาศชัดเจนว่าหัวหน้า
ใช่ใช่
คนนี้แอบชอบเลขา
อ่า
อ่าเลขามีหลายคนแหละ
เออ
ใช
ใช่ไหม่
ในออฟฟิศมีคนเดียวสำหรับเรื่องนี้
ใช่ ใช่ นี่ไงเล่นเป็นเลขา
หรอ
ไม่ครับ
อ้าว
อ้าว
เอาผมไม่ใช่
อ้าว
มันจะผิดแผนแล้วนะถ้า
เหรอ
นี่เลขาตัวจริงอยู่นี่
อย่างนั้นอ่ะ
อ่
เออ
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเล่นเป็นอะไร
า อันนี้เป็นหนุ่มพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งครับอ่
เฮ้ยมันต้องมีบท
เฮ้ย
า
บาท
เขามี
อันนี้
เป็นคน
บทบาทแล้ว
ต้องไปดูต้องไปดู
หรือเราต้องไปอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นั่งหน้าออฟฟิศเลย
เผื่อได้เป็นเลขา
ว้ายจะดีเหรอ
ไม่เป็นเลขาเหรอครับฝากติดตามด้วยครับ Billie Babe Fan Comedy ที่จะเกิดขึ้น
ครับผม ครับผม
เตรียมตัวเป็นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ตอนนี้เหรอ ให้ประมาณ30
คืองะ 30
เพราะว่ามันเยอะมากๆ
30 40
เยอะมาก
detail มันเยอะมากๆครับเราซ้อมกันไปประมาณ3 ครั้งเองอ่ะ
ใช่
เออแล้วเจอกันแน่นอนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้วันที่24
อ่า
เจอกันแน่นอน
แล้วเราจะมีแบบเห็นเบื้องหลังอะไรแบบของพี่หนุ่มบ้างไหม
ก็มีปล่อยน้ำจิ้มกันมาบ้างนะครับมีให้ติดตามอยู่ตลอด
ใช่ ใช่โอ้ยตัวละครมีมากมายกว่าที่คิดแน่นอนครับ
อืม
มีพี่ลูกน้ำด้วย
แล้วก็ มีลูกน้ำด้วย
มีพี่ลูก น้ำด้วย
ด้วย
อ่ะเธอรู้ยังที่เขาสร้างตำนานใหม่เธอไทยรู้ยังทีน้ำอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่า
เรียวสุดแล้วนะในดอก
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
น้ำเฮงไม่ใช่เหรอ
เมื่อวาน
อ่
เฮ้ย
ไม่ใช่เฮงน้ำต้องน้ำเฮง
า น้ำเฮง
ต้องน้ำเฮงเหรอ
เพิ่งไปสร้างตำนานมาเมื่อวาน
อ๋อ
คุณรู้สึกยังไงที่เขาเป็นตำนานที่ว่าทุกเรื่องของ Idol Fac จะต้องมีน้ำเฮงๆน้ำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
ทำถึงครับ
ก็ขาดไม่ได้มันขาดไม่ได้เนาะ
ทำถึง
ใช่
เป็นสีสันไง
ใช่
ขาดไม่ได้
ใช่จะไปด้วยกัน
เออใช่
นี่เขาลองเรียนเขาอยากได้ซีรีส์คู่กันนะ
เอ้ย
เฮ้ยคุณลองเรียนเมื่อไหร่
น้องเลี้ยงเมื่อไหร่
คือเขาเรียกว่าซาวเสียงว่า
สักหน่อย
สาว
มีใครอยากให้ทำไหมแล้ว
อ่
อ่
รู้สึกว่า
า
า
ใช่ไหมคือถ้า
ผม
ละ
กระแสตอบรับดีแล้วเสียงไป
เออ
ผมอยากเห็น
ถึงเนี่ย อาจจะเห็นจริงๆก็ได้
ใช่
อันนี้
ไง
น้ำเฮง
แอบส่งเรื่องแบบไป
ไหนเลย
ส่งเรื่อง
ทางบริษัทชั้นบนเลย
ส่งเรื่องพอดีมีเบอร์อยู่ก็ direct เลยไงโทร
อ๋
แล้วเบอร์ใครคะที่คนโต
ตรง
อ
อย่างนี้เลยอ่ะอ๋อ
เขาทำได้ไงนะตอนที่เขาไปแบบ เออ
พี่เชนสนใจทำซีรีส์น้ำเพลงสักเรื่องไหม
หืม
นี้นี่ก็เลย
ผมโหวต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 ผมเชียร์ผม
โหวตครับโหวตโหวต
ต้องถามเซอร์ไพรส์ในฐานะเคยร่วมงานกับพี่เฮงแบบ
เชียร์
อืม
ใกล้ชิด
เฮ้ยผมว่าสนุกนะ
คิดว่าน้ำเฮงมีอยู่จริงไหม
มีอยู่จริงเฮ้ย
มีอยู่จริงมีอยู่
ความจริงป่ะมันคือความจริงป่ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
มันไม่คือความจริงเอ้ย
อ๋อ
คือความจริง
เป๊ะมาก
สนุกสนานสนุกสนาน
คุณรู้ยังว่าเขาแบบเขาเขียนเรื่องเขาอยากจะแบบเปิดมาแล้วก็แต่งงานเลยนะ
ฮะ
อ่า
เป็นชีวิตหลังแต่งงาน
แล้วเล่าปัญหาว่าชีวิตคู่เวลาอยู่ด้วยกันต้องเจออะไรบ้าง
ไม่อันนี้ใครเขียนคนนี้หรือเปล่าครับคนเขียน
เขียน ฉันไม่เขียน
เพิ่งเขียนกันเมื่อวาน
อ๋อ
เขียน
เพิ่งเขียนกันเมื่อ
อ๋อ
เขียนไปเมื่อวันก่อน
วาน สดๆ
อืม
แต่เขารับเรื่องแล้วนะบทเราที่เพิ่งเขียนเนี่ยเขารับเรื่องแล้วนะ
เออ เธอคิดว่าเขาจะ love scene ได้ไหม อ่ะพี่บิลลี่คิดว่ายังไง
ผมเชียร์อยู่แล้วครับเพราะว่า คู่เราจะได้สบายครับ
อ้าวไม่ได้ดิไม่ได้
ยอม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 
เออ
อ่ะพี่เบลเขาสร้างตำนานแซ่บอยู่นะน้ำยิงจะยังไงกว่า
รอดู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 
เอางี้เขาสร้างตำนาน
เธอไปหัวเราะคิดว่าได้ไหม
ได้ผมว่าได้
คิดว่าวันนั้นจะถ่ายซีนเดียวหรือว่ายกไปเลย
น่าจะถ่ายทั้งวัน
ใช่ใช่ใช่รอติดตาม
อืม
เราติดตามเรา
นะ
ได้
ติดตามครับ
เพราะพี่เฮงเขาเป็นตำนานไงแบบเจ้าสาววิ่งหนีทุกเรื่องอ่ะ
อืม
เออบางทีผมก็เสียใจนะ
อ่า
คือเหมือนแฟนๆละครเวลาเขาดูเขาเห็นหน้าผมเนี่ย
อืม
เขาจะดูแล้วว่าไอ้นี่ไม่ได้แต่งงาน
เออ
ไม่ต้องมี
ไม่อย่างน้อยคุณยังมีนี่ไงอินทผลัมอยู่
อินทผลัมทุกคนรู้ไหมอินทผลัมคือ
ใช่
คืออะไร
อะไร
คืออะไร
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาบูรพา
อ๋อ
อืมก็ตั้งชื่อให้ใหม่
ที่อยู่ที่ออฟฟิศคุณน่ะเหรอ
ป๊าป๊าเขาเรียกว่าอินทผลัม
เออ อ่า
มายังไง
อันนั้นคือคู่ที่แท้จริงของเรา
ใช่
แล้วแฟน
แต่หน้าก็คล้ายกันอยู่นะ
ลูก
หา
อ้าว
อะไรนะ
อ้าว
หล่อ
เฮ้ยอันนี้ชม
อันนี้ชมเป็นคำ
อ่ะไม่น่า
น่ารักน่า
ชม
รัก
รักน่าเอ็นดูอะไรอย่างงี้
มันเป็นที่จดจำไงเออเป็นคำชมเป็นคำชม
อ่า
เออ
ใช่
เอออ้าวนี่คือมองแปลกๆแล้วนะสายตา
ไม่
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ดูดิทุกคนหันแบบเป็นสายตาเดียวกันหมด
ให้กำลังใจครับ
เออไม่แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเรื่องไหนก็คือเจ้าสาวหนีหมดเนาะ
ใช
แต่ลางสังหรณ์ไม่ได้หนี
่
ไม่ได้หนี
นี่
อ๋อ
ไม่ได้หนีแต่ก็ไม่
คือเราตามเขาลงไปนะครับ
ได้หนีแต่ก็ปฏิเสธคนรักเราอะ
แวะกลับไป อ้าว
เออ
เราตามเขาลงไปนะแต่เขากลับมาส่งเองไง
ไม่แต่
เออ
เราตามเขาไปเราก็แต่เราก็เชิดหนีเขาขึ้นมานะ
เขาเลือกคนที่ดีที่สุดไง
เขามาส่ง อุ๊ย
เนาะ
อุ้ย
แรงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ในเรื่องพยา
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่แค่ในเรื่องค่ะ
แต่ใน
แปลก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 
ไม่ใช่แค่ในเรื่องไม่ใช่แค่ในเรื่องค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขากลัวอะไรกันอีกแล้วอ่ะคุณ
เป็นกำลังใจโอเค
พอคุยเรื่องความสัมพันธ์นี่ก็คือแย่งกันพูดเลยพอถามเรื่องงานตอนแรกนี่คือกุกกักเลย
แต่ คุณคิดถามสองคนนี้กันคิดว่าสองคนนี้ยังไง
สองคนนี้ยังไงเหรอ
ยังไงอะไรคำถามหมายความว่ายัง
ยังไง
อ้าวไม่ก็แบบหมายถึงว่าอยู่ใกล้ชิดไงก็เห็น
ไง อ๋
ยังเอางี้ยัง
เป็นยังไง
อ
ไงไม่ยังไงไม่รู้เคยดูมูมูเต้าหู้ story
เออ
ใครดูไหม
ปะ
เอออันไหน
นั่นแหละทุกอย่างอยู่ในนั้น
ครบอะ ยังไง
ใช่
ทุกอย่างอยู่ในนั้นต้องไปดู เขาแบบว่า ทำ vlog กันเล่าคร่าวๆเผื่อใครไม่ได้ดูเขาทำ
อ่า
vlog กันติดตามติดชีวิต 24 ชั่วโมงเวลาแบบ
ฮะ
ไปทำงานไปทำซ้อมเต้นซ้อม
อ่า
fan meet อะไรเอ่ยใดก็ถ้าใครอยากรู้ความสัมพันธ์เป็นไงไปด
ขอบพูระคุณครับที่ช่วยพูด
มันตอบอยู่
ซ้ำซ้ำ
ฉันถามเซอร์ไพรส์ดีกว่าเพราะว่าเซอร์ไพรส์ก็เป็นตำแหน่งลูกหลักพี่บิลลี่นะยังไง
อืม ถูก
เออเออ
มาป่าคุณน่ะ
เออ
เออเคยเห็นโหมดนี้ไหม
มาป่าคุณยังไงเล่ามาป่าคุณเป็นยังไง
ก็ตามที่เฮงบอกครับต้องเข้าไปดู
เอ้า
เอายังไงคุณยังไง
อะไรนะ
relationship เขาเป็นยังไงเราบอกในทีฐานะเราแบบน้อง
สองคนเหรอ เอาแค่นี้ดีกว่า
เป็นเหมือนลูกพี่บิลลี่เลยนะ
คือทุกรอบที่ไปเจอสองคนนี้นั่งแต่งหน้านะก็จะแบบซื้อน้ำมาให้เจาะหลอดให้ทุกรอบ
เจาะหลอดให้ด้วย
ใช่
ดูแลกันดีดูแลกันดี
ดูแลกันดีตั้งแต่ ในกองแล้ว
แล้ว
อย่างวันนี้ก็เป็น ผมนั่งทำงานอยู่
หืม มันเห็นมัน
จริงกันตลอด
ทำไม CCTV หรือเปล่า
เออ
มันก็เป็นการดูแลที่เรา
อ่ะ
ก็เราต้องมีแอบมองกันบ้าง
ดูแล
ก็ต้องให้แฟนๆไปติดตามเนอะ
ใช
ใช่ครับกับ
ใช่ไหม
่
เรียลลิตี้มูมูเต้าหู้สตอรี่ครับทุกวันจันทร์ที่2
อืม
ที่4ของแต่ละเดือนนะครับผม
อืมทางไหนครับ
อ่ะ
YouTube Idol Factory ครับ
หนึ่งเรื่องเลย
yes
มันมีรูปหลุด spoil อะไรมาอย่างเงี้ย บิลลี่เบฟปะ
spoil เรื่องอะไรอ่ะ
มีหลุดเยอะมาก
โปรเจกต์ใหม่ปะบิลลี่เบฟเฮงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันหลุดแล้วเหรอ
อ๋อ
หลุดตอนไหนอ่ะ
แล้วเขาหลุดเลยเขาแอบถามเรา
หลุดจริง
หลุดจริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
อ๋อ
เหรอ
มีเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่เร็วๆนี้
จริง จริงพี่เฮงพูดมาเลยซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่อง
ครับผม
ใช่
อะไรนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่หลอกถามนี่หว่า
เฮ้ยเราถามนี่ว่า
บอกถามนี่นะ
เฮ้ย
ลองถามหรือเปล่าครับ
จะมีโปรเจกต์ใหญ่เร็วๆนี้
แน่นอนแน่นอนมีให้ได้
อ่า
แต่ก่อน
ติดตามกันแน่นอนครับ
เอาตัวรอดได้หนึ่ง
หน้านั้น สิ้นปีเรามี
เออ
fan meet บิลลี่เบฟที่เยอรมันตอนนี้ขายหมดไปที่เรียบร้อย
เย
โอ
แล้วครับ
้ครับผม
้
อ่ะท้ายขายของเชิญเชิญค่ะเชิญ
ใช่
ครับผมก็
สุดยอดนักขายขายของ
ฝากด้วยนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้ไปนะครับก็ฝากติดตามทางช่องทางออนไลน์นะครับว่า
ไป
Billie Babe จะไปสร้างเรื่องสร้างราวอะไรกันที่เบอร์ลินนะฮะผมก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยครับดีใจมากๆก็ เดือนพฤศจิกาเหมือนกันได้เจอแน่นอนครับผมสำหรับแฟนๆชาวยุโรปนะครับผม
ครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับวันที่
อ่า
24 สิงหานะครับมาเจอกับบิลลี่เบฟ fan con กันก่อนนะครับผมเรามีพวกเรา Idol Factory ทุกคนมีบิลลี่เบฟ มาร่วมสนุกกันได้แน่นอนกับงาน
ใช
musical ละครเวทีฝากไว้ครับ
่
24 สิงหาคมนี้ครับ
สนุกแน่นอนครับ
ให้พี่เฮงให้ฝากหน่อยไหมปิ่นพักเรื่องนี้
ผลงานช่วงนี้เหรอ
เออปิ่นพักปิ่นพัก
ครับก็เมื่อวานเพิ่งดู EP 1ร่วมกับทุกคนไปนะครับก็ฝากติดตามตัวละครผมด้วยไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราถ่ายทำกันเนี่ยเขาก็เป็นอย่างที่ผมบอกผมเป็นตัวละครลับไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนแล้วก็จะโผล่มากระทบเส้นเรื่องยังไงนะฝากติดตามเจ้าเมืองรามแล้วก็ปิ่นภักดิ์ของเราด้วยครับ
โอเคค่ะ